ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไร ท่านก็คงภูมิใจ เพราะอยากให้เราสมปอง
จริงหรือ
จริงสิ
คิดตัวเบเบ
โอ้ยอินรกเอ้ย
มาพบคู่พระคู่นางคู่นี้กันเลยดีกว่านะครับ ระหว่างคุณแหยมกับน้องเจ้ย เรามาดูนะว่าวันนี้ทั้งคู่นั้น เขารักกันขนาดไหนโอ้โหดูนี่เอวน่าเกลียดจริงๆร้องเพลงพอดรักกัน
ต้องจากกันไปแล้วใครกันเล่าที่จะคลอเคล้าเอาใจ เมื่อยามที่เราห่างกัน
น้องก็ทำนาเกลือ ขายเกลือ
เฮ้ย
นั้นซื้อข้าวกิน
โอ้โหคนละเพลงเพื่อไหลค่อมอีกต่างหาก
บ้านของพี่
เอ้า
อยู่ที่กาฬสินธุ์
อันนี้ โอ้โหนี่มันเอาใจกันน่าดูเนี่ย
น้องอายพระจันทร์ดูสิท่านกำลังมอง
ว้าย
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไร ท่านก็คงภูมิใจ เพราะอยากให้เราสมปอง
จริงหรือ
จริงสิ
คิดตัวเบเบ
โอ้ยอินรกเอ้ย
นี่ มึงยังทนร้องกับมันได้อีกเหรอเนี่ย
พี่แอมว่าใจอย่างเงี้ยไม่อยู่แล้ว
อะไรไม่อยู่อะไร
ไม่ไหวแล้ว
คิดตัวเบเบีย
ปวดขี้เหรอ
ปวดขี้
<laughs> ก็นี่ไงในบ้านของหนูไงนี่ไงข้างหลังอ่ะ
น้องไปแล้วพี่จะหากับใครล่ะ
อะไรนะพี่
นี่ ไหนเนี่ยโอ้โห
ปวดจริงด้วยนะเนี่ย
โอ้ยดูสิดูหน้าโอ้ นี่เจเน็ตเขียว
ความรักสองเราอะแหยมอะ
พี่แอมค่ะ
พูดมาเต็มปากเต็มคำไม่ใช่ไปกับมิบตูดเอาไว้อย่างนั้น
ไม่ขมิบไม่ได้เดี๋ยวไหล
เจ้ย
พี่แอมมา
พี่เนี่ย
ทำไมล่ะพี่ ทำไมพี่พูด
นี่เราคุยอะไร
เดี๋
เสียงแข็งกับน้องจัง
กันเนี่ยฮะ
ยวพอเดี๋ยว
เลยอะ
ทำไม
นี่ไม่เคยดูใช่ไหมเรื่องเนี้ย
ทำไม
แหยมยโสธรเคยดูไหม
เข้าใจดู
ชื่อเรื่องก็บอกแล้วแหยมยโสธร
แล้วทำไม
แล้วคุณพูดภาษาอะไรกันเนี่ย
เอ้าผมกรุงเทพมันต้องกรุงเทพดิ
<laughs> พูดไทยไม่ได้
อ้าวก็เนี่ย
อ้าว
ในเรื่องในหนังนี่เขาพูดอีสานกันหมดทั้งเรื่อง
เฉพาะคุณเอา
ก็ไปพากเอาดิ
เอ้ยไม่พากได้ยังไงล่ะพูดเองเลย
ฮะ
อะไรจะให้พูดอีสานเฉพาะคุณเอาคนหน้าตาดีอย่างผมมาแต่งตัวแบบนี้เนี่ยก็รับไม่ได้พออยู่แล้วนะ
<laughs> แยะโห
ใช่ไหมจ๊ะ
แวะตลอดแวะตลอด
ยังตอดอยู่
แหยมยโสธรชื่อเขาบอกยโสธรเขาจะรวบรวมคนอีสานทั้งหมดมาเล่น
ผมรู้ว่าที่นั่นมันมีบั้งไฟบั้งไฟแสนบั้งไฟหมื่นบั้งไฟบอกขึ้นเอาคนลงตมผมหู้แต่ว่าพูดไม่ได้
โอ้โห ถ้ารู้ละเอียดอย่างนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วนะ
อ่ะพูดเลยคุณอ่ะ
นี่จะบ้าเหรอพ่อหนูอะคนใต้แม่ สุราษฎร์ใต้ทั้งคู่เลย
เอาเหรอ
ใจพูดอีสาน
เอ้ยไม่ได้เราเป็นศิลปินนักแสดงต้องพูดได้หลายภาษา
เหรอ
เข้าใจไหม
อ่ะ
ไอ้มึงละกูไม่ห่วงหรอก
ทำไม
กูห่วงมันโน่น
กลัวจะพูดไม่ได้
กูจะพูดไม่หยุดเลย เข้าใจ
เข้าใจ
ว้าวลาวโลด action
ลองดูนะสำเนียงไม่เหมือนอย่าว่ากันนะ
ไม่เป็นไร
เจ้ย
อีหยังละอ้าย
เห็นไหม
ซัมนี่บอ
เนี่ยตอนนี้มันดูเหมือนแหยมแล้วตอนนี้
กินข้าวกินน้ำมาหรือยังล่ะฮะ
เขาพูดอย่างนั้นเหรอ
พูดอย่างนี้หรือเปล่าวะ
แหมถ้ามันพูดไป
กินข้าวกินน้ำมายังอีหลากำแพงแห่งเฮียก๋วยเตี๋ยวหลอด
อีกรอบดิ
กินข้าวกินน้ำมาย่างอีหลากำแพงแห่งเฮียก๋วยเตี๋ยวหลอดเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ข้าวน้ำซ้ำปลา ใจว่าได้กินจากเตีย สุกมือนี่กินแต่กระป้อมกา
ใช้ได้
เอียน มกหวกอวม
อ๋อ
อ๋อ โอ้ยอ่วมมาแดกตีนแล้ว
เฮ้ย
อ้อมสันตัว
ภาษาลาวบ้านกูหม่นหมองหมดให้เปลี่ยนภาษาเถอะว่ากูว่า
เฮ้ยไม่ได้ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ดังมาก
เหรอ
ต้องพูดลาว
เจ้ย
อีหยังอ้าย
เจ้าผู้ไทยรวบรวยคุ้ยเถิกตอนเมืองขอนแก่น
ปาโท
แม่นไพเดสิได้ขึ้นทับไทยใบแสเข้าใส่หลัง <laughs> นางเอ๋ย
นางเอ้ยนางเอ้ยบักหานี่
อีเจ้ยเขินนะสิไอ้แหยม
ไอ้ายคือจอกอยู่น้ำหากยังบ่ถึงดิน ไหลเวินไปเวินมาแม่นบ่มีเฟยคาง ว่าอยากไหลมาคางตักพนังสิได้บ่ดำขอรอผู้จังอายตาสายให้ลำหมอ นางเอ๋ย
นางเอ้ยนางเอ้ยบักหาซัวใส่
ท่านจะได้รับความสนุกสนานแบบนี้ทางช่อง Right Comedy ของเราเท่านั้นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกด Subscribe ท่านจะได้ชมคลิปใหม่ๆของเราตลอดเวลานะครับ อย่าลืมนะครับ กดเลยครับ กดเลย กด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 เลยครับ อย่างนั้นแหละครับ กดเลยครับ